ค่อยๆมอง ถ้ามึงมองตามไกลไปกูจะอยู่ยังไงกูจะอยู่ยังไงมองออกไปได้ข้างหน้ามองไป มึงก็ไม่เห็นอะไร มึงต้องค่อยๆมอง
ก็อยากเอาหลายที่สิโอนมาให้เดี๋ยวนี้บอกว่าเฮ้ยมันต้องโอนเด้อแม่พ่อแล้วพ่อแล้วธนาคาร
กดแชร์ให้หน่อยนะคะทุกคน ตอนนี้ฝนตกนะ เสีย
ค่ะ สวัสดี100กว่าท่านนะคะ หนูสี่ขอเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ชัดว่าพี่น้องสวัสดี200กว่าท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แม่ต้อม เพิ่นเอาเนื้อกินแม่ต้อมเพิ่นเอาเนื้อกินมาฝากลูกสาวเพิ่นว่า นี่ มาฝากลูกสาว ก็ลูกเขย แม่แล้วได้มุก บอลมุกยังกรอบแม่ต้อมมา
กดไลค์กดแชร์นะคะทุกคน
สวัสดี400กว่าท่านนะคะ บรรยากาศหน้าเวทีวันนี้นะคะ วันซ้อมใหญ่นะคะ ทีมงานนะคะ ว่าเวทีเห็นได้ยังคะ แล้วก็เวทีนะคะ โอ้ยไงอยู่เด้อนี่มึงที่ล่ะ
เปิดประเด็นเลยแล้วกันครับน้องนุชซี่เขา ตกใจ <laughs> เขาใส่เสื้อแมนยูครับวันนี้
เพลงขวัญ เป็นขวัญพี่ใบหมอนมาแล้วนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ให้ฝน จริงๆขึ้นซ้อมได้เลยนะเพราะฝนมัน หยุดแล้วนะ
พี่ใบหมอนมาแล้ว
หยุดยังไงมันยังตกอยู่
จะเรียนอยู่
นิดๆหน่อยๆ
แต่ยังว่าใบหน่อยยังว่า400
หน่อยแต่ว่าคุณกระบอกวานนะคะ
ไม่แต่ดนตรีเขาเล่นไม่ได้ไง
มันจะเป็นไข้นะ
ฮะ
อยากได้เนาะ กินเล่นนี่มันกินจะไปทางบอกดิ กดเป็น
เธอกินสองรอบเลยเหรอ
กินอันนี้เฉยๆ โอ้ยควันอะไร มานั่งฝั่งนี้ค่ะนั่งเลย มันถึงแจ้งเลย มานั่งฝั่งนั้นนะ
ไปไหนอ่ะ
มานั่งฝั่งนี้ มันมืดหน้ามันมืด
อันขาตั้งกล้องอัน
นี่
อ๋อนี่เหรอคนที่เรากำลังเป็นข่าว
ใช่
อ๋อ พรเลิศฝั่งนี้สวย
อะไร
แล้วไฟ
อย่ามาอีก
เอาคืนแล้วเหรอไฟที่เอาให้
เขาอย่ามาเขาอย่ามา
อยู่บ้าน
ไม่ต้องเอาไฟใช่ไหมแม่ได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ปิดเลย
ก็หยิบสองถุงไหมนะ
ไม่อยากจะกินเท่าไหร่ก็ชิมๆก่อนแล้วกัน
เอาทำไมมันกดไม่ได้
แล้วหลังเวทีมันสิพี่หมองดูแต่เล่นสื่อกันดีมากแล้ว จะพร้อมเราไปที่หลัง อาจารย์นั่งดู
<laughs>
แม่
เขายังไม่ confirm เขาอยากมาแต่งหน้าทำผมให้แม่หลังเวทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ confirm นะคะ
อ๋อ
วันนี้เท่าไหร่ครับ
ถ้าเขาวันที่4ที่ไปเล่นบ้าน
ได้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 
หนูอะค่ะ
ได้
แต่ยังไม่ confirm นะคะแม่เขาทักมาหาหนูว่ามีคนแต่งหน้าให้แม่แพรวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
อ๋อ เขาอยากแต่งได้
เขาอยากแต่งให้
พี่มีช่างผมผู้ชายไหม
ทำได้ทุกอย่างเลยสองคนนี้มาแล้วถ้าเขามาจะชูเขาสุดเป๊ะแต่ว่ามีหนึ่งคนมาแล้วมันเขามาขอแต่งให้พี่
บอตตัมน่ารักแวะมาส่งกำลังใจ
ได้แต่งให้
ทำผมผู้ชายได้ไหม
ขอบคุณค่ะ
ได้ทุกอย่างได้หมดเขาเป็นพรีเวดดิ้ง
อันนี้
โอเค
ขอบคุณนะคะ
แล้วจะดิวมาให้อีก
สวัสดี 4,000 ท่านซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะคะ เพจนาริตาไลฟ์ค่ะ กินอีกแล้ว
บอกตัวเองเหรอคะ
ยังไม่กินข้าวค่ะเขากินขนมจีนเมื่อกี้ อะไร อร่อยมาก หมูมาไหม
ไม่เอา
อยากกินแต่ว่าอิ่ม แค่จุก
อะไรนะ ขอบคุณครับ ทุกครับเราติดตามขอบคุณค่ะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะทุกคน ทุกคนดึกเท่าไหร่ก็รอนะวันนี้นะ สวัสดีค่ะลูก
อะไรกินขนมเปล่า เอาป่ะ
เดี๋ยวแบกเด็กๆเลย
เอาป่ะ
โอ้ยไงเหรอตัวนี้
ฮะ
คิดปลายทางกว่าวัน
สั่งเป็นป่ะ กินขนมไหมคะ น้อง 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 กินขนมไหม
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ยกมือสวยๆก่อน ขอบคุณค่ะ ปากจู ยิ้มหวาน
รอค่ะโอเคดึกเท่าไหร่ก็รอนะคะ วันนี้นักร้องแดนเซอร์หน้าผมจัดเต็ม
เป็นขวัญยิ้มก่อน
หน้าผมจัดเต็มหมดแล้วนะคะ
เงินเศร้าตอนเฮาสิมีเงิน กัน
มองอะไร
นม
อืม
อยู่ยัง
อืม พี่น้องมากินมกหน่อยไหม
ว่าไงนะ
ตะกี้ยังก่อนตะกี้ก็มาถามยังก่อน มันถามมายังก่อน มันถามมายัง ซ้ำนี่ก็เดี๋ยวถามบ่ซ้ำนี่ก็เอา อืม มีพิรุธบ่มีพิรุธบ่
ดีใจหรือเสียใจเมียไปด้วย ฮะ
เออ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 
แล้วเมียนั่ง
บ่ บอกอยู่เดี๋ยวนี้บ่อยากให้เมียนั่งรถบัสนำบ่เลี้ยงไหน
เมื่อคืนเผลอหลับนี้จะรอดูขอบคุณค่ะ
น้องเดเด้วันที่
โอนแล้วขอลิงก์โอเคค่ะ
น้องเดเด้วันที่16มาไหม16งานกีฬาที่ชุมแพ
ลาไม่แพ้แล้ว
ฮะ
ใครให้ลา
ไม่งาน16นะของบอสเกรียงไกรนะ
จะตีรถกลับมาอีกฝากค่าน้ำมันเพิ่มด้วยค่ะ
เอาฉันก็กลับไปอยู่แล้ว
เออ
อะไรเธอก็มากับฉันสิ
เอารถ
โอ้
ไม่เราไปทำอะไร
ไม่อยากขับ
เราอยู่งานลิเกอยู่แล้วนี่14 15เราขึ้นแล้ว
ก็ใช่ไงทำไมเราก็มาเกรียงไกร อันนี้ยิ่งอร่อยทุกคน
คืออะไรอ่ะ
ปูดอง
กินยังไงอ่ะ
แกะออกแล้วก็เอาข้าวจ้ำ อย่ามาแอบ ให้ก็ นี่ นะ ทำเหมือนสวยมาก
น้องมา FC
น้องไมค์กำลังดังเลยนะช่วงนี้
เป็น
กระแสแรงนะเราอ่ะ
เอาตรงๆเหมือนกันเลย
คือว่าจะดาวอยู่แบบแม่
ฮะ
แม่อะไรตัวแบบ
มันจะดังดิ
ทับหมอนข้างล่าง
บ่ได้เจ๊จะไข่
อ่ะ อุ้ยมืออื่น9 โมง
อุ้ยมือเก่าว่องแม่ออกแล้ววิจะดังเราเตรียมตัวก่อน
พรุ่งนี้9 โมง
น้องเพลงน้องเพลงมาหาน้องไมค์ค่ะ น้องเพลงมาร้องเพลงให้ไมค์ฟังมานี่มานี่ น้องเพลง
กระปู
น้องเพลงมาหาไมค์ค่ะหนึ่งสองสาม
ตันดู นี่ไง
หาไมค์ค่ะ
ไข่มันใช่ไหมล่ะ ที่ปกติแกะใช่ไหม
มันกับเบิ้งการ์ตูนแล้ว
มันก็นัว
กินไปไหมน้อง
กินเลยครับพี่น้อง ยังแม่
จำกับปู แซ่บ กินเป็นอยู่ป่ะ
ไม่เคยกิน
แล้วบังเกิดอยู่ในป่าผุนยังจะบุกล้ากินกับปู
ขนาดเจ้าบอกนุกก็กินบ่เป็น
เด้
ไข่ปลาเฮาสิก็ยังกินบ่เป็น
กินอันส้มไข่ปลาบ่เป็นกินอัน ยังก่อน
ก็เด็กแม่
เราบองกินบ่เป็น แล้วบางบ้านอยู่ในป่าผุน
อีหลีแม่ต้องกินเป็นแต่เอาหมกหอยจูบ กับแกงหน่อไม้
นี่แหละตรงนี้แหละต้า นี่แหละ
อันนี้ลุยบ่
เอ้ยล่ะแม่
ใคร
โอ้ บักตา
คลิปลูกคลิปลูก
ดีนะพวกมันอีอยู่นอนนี่
แม่น้ำลวกของแม่อยู่ใส่ น้องเพลง
นี่ยังนานนัว
เอาคุณน้ำนวดแม่
อ๋อ
น้องเพลงจ๋าน้องเพลง น้องเพลงมาก่อน แต่
ยังก็
ละมุนละมุน
ละมุน
มันจะละมุนมันจะอ่อน
ทุกห้องเป็นเอาไอ้จ่าทุกห้องเป็น มันก็จะแต่เสียงรถมันจะเพื่อนเราเอาทุกห้องเป็น
น่ะให้ลองลองเลย
แต่อะไรลูก
น้องเพลง เสียง โอ้ยเก่งอ่ะทุกห้องเป็นอ่ะ
โอ้ยต้องไง
แต่
พ่อมันก็ทำไม่ได้
เสียงรถอะไรเสียงรถ สั่นสะเทือน หัวใจ
สั่นสะเทือนหัวใจให้หมดมองแต่ชนะจะมารัก
ตัวคนเลี้ยง
ไอ้เจ้าคน
ถามไม้หน่อยลูก น้องถามไม้หน่อย น้อง ถามไม้หน่อยเร็ว ถามไม้หน่อยไม้ ไม้จ๋า ไม้จ๋า ส่งรูปหรือยัง น้องไม้ชอบใคร ไม้ชอบใคร ไม้ชอบใครครับ
ไม่ชอบใครอะไรเมื่อกี้ไม่ไปหลังรถตู้ แล้วก็ไม่รู้ว่าไปกินข้าวบนรถตู้มาทำอะไร
ไม่ชอบใคร
ฮะ
ไม่ก็
ไม่ชอบมืออะไรนะ
ไม่จับมือที่
ที่มามือขี้บอดนะมือขี้หลีพนะอุ้ย เอ้ยเอ้ย
เรา ไม่หันค่ะ
ที่ระดาลูกลูกลูกก็
มันบอกแล้วคนไม่อันบาท
มีแม่บอกขืนหูจากเปิดตีปุ๊บอีไม่ถามเขาไม่ได้ถามว่าผู้ใดมาบอกเจ้าฟังคือลูกอีไม่ก็ได้ตอบกันว่า
ยายอันหนูหลุดแล้วยายอัน
อันนี้ไม่บอกนี่ กูถามมาผู้ใดบอกให้ฟัง ก็ยายอัน
อีบุมวะเอาอีเดวไอเดวหนูเป็นสิแม่เอาอะไรมันรู้ก็ได้แม่ก็เป็นของกระจายข้าวหรอ
ถูกกำนันเนาะ
อ๋อกระจายข้าวยังรู้แต่ประกาศคอเนาะ อีวัด
นี่แหละเธอ เนี่ยสวยด้วยค่ะนี่เลิศด้วย
ร้องเพลงทำพี่
น้องเพลงลุกขึ้น
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นซ้อมค่ะต้องรอดูโชว์อีก1 ชั่วโมงค่ะ
เดี๋ยวเลย
อีอันเป็นลูกกำนันบ่
ดาวทอง
ลูกกำนัน
ถามแม่
อัน เป็นลูกกำนันเป็นบ่ เป็นลูกกำนัน ตอนมันออกพอมันก็สินขาหมูเลี้ยงหมูเนาะว่าได้ลูกไส้นะ
เป็นอีหลีแม่ลูกชายไปแล้ว พ่อก็จะไหนแม่นี่แล้ว
เออ
วันนี้ ตั้งชื่อให้ลูกเด้ตะกี้แม่หนูเราไปเห็นมาดิจันเนาะ
ตะกี้มึงซื้อมาอย่างตะกี้ซื้อมาอย่าง
อันสลาวุธ แล้วไปเห็นนักตะกร้อเขาเตะตะกร้อย่างเก่งเลยมาเขาหลา มันเลยแม่เอาซื้อมาใส่
ยังจะเล่นนะจะมาคุยต่อทาง
แม่ไปเห็นนักตะกร้อเตะตะกร้อเขาซื้อยังแม่ซื้อแบบอันสลาวุธพนะ ออกมาพญายอุ้มเลี้ยงออกมูยุพยักมาลูกตัวยุพยักเด้แม่ เลี้ยงพอดีหาตะกร้อมากค่ะเขาโกหกมุตีว่าเลขค่ะจบ นั่นแล้ว
เอาขอเพลงกันเลยค่ะ
ค่ะ
ดาวช่องเสียงอีสาน
เราก็เป็นจ้า
อย่าว่าเด้อแม่
เพลงนี้จ้า เป็นจ้า นั่นนี่ค่ะว่าเพลงมันออก เพลงมาแรงเดี๋ยววัดไม่ต้องเข้าเลยแม่ ฟังให้คนดีดีไปพวกหนูว่าเราไม่ได้ฟังให้แม่
ปีอันเนี่ยเราเลิศเนี่ย เราเปิดปีดูความเสมอเลย
ฮะ
เป็นสาว
โอ้ยโอ้ยมีคนมา
อีหลีบ่
อีหลีแม่
ไม่ไปไหน
เป็นเกิดแล้ว
มันเป็นเรื่องของผู้หญิงอะแม่ตอนมันใหญ่เลย
บ่
ปกติมันจะเหมือนรอ
เออ
ฉันนั่งแค่ไหนอยู่ หมอเขาพูดเจอแม่คือแล้วอย่างว่าเป็น เรามั่ว แม่ไปกูแม่ไปไหน
เออ
เฮ็ดแต่หลาย
ชอบใจชอบใจ
ผู้ใดเป็นคนเบาผู้ใดเป็นคนเบา
แม่
บอกซื้อมาเลยบอกซื้อมาเลยแม่สิไปไหมปากแม่ลูกซื้ออะไร
ก่อนที่ไหมแดนเซอร์ไหมมันก่อน
ลูกกับมาอยู่เป็นอันนั่งไห้ว่าแม่เป็นอันนั่งไห้จุ๊บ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 ยังว่าเสียใจหลาย
แม่ไม่
แม่ แม่อันแล้วบอกความจริง ก็เสียใจดีแล้วจะบอกให้แม่แล้วนั่งไห้
ปักลิงก์แล้วนะคะเห็นไหมคะ
ปลาหลังมาแล้ว ปลาหลังมาแล้วตัวอีกที่เราเขาขาแม่
กูเลยไปรถตู้อีกเลย
ที่เด่นไม่ไปแล้วสองเดียวจังหวะข้ามไปสอง
เฝ้าไปในอันเฝ้าตัวถีบตัวแดนเขาสีหอกใจผิดแค่ไปเบิร์ด
แม่ชื่อในห้องนี้ของแม่ไหมที่พลอยเขานอน
ใช่
ให้น้องยืมใส่หน่อยนะใส่ซอง
วันนี้เหรอได้ใส่มาเลย
เยอะขึ้นมากนี่
เอาลงอีกหน่อยค่ะ
น้ำน้ำปั๊บปั๊บปั๊บ
ไหลลงมาเขา
เล่นหรือยัง เล่นเพลงแต่แต่แต่หรือยังคะ
แต่เล่นหมดแล้วค่ะเพราะเด็กๆว่าท่านไหนลูก เพราะว่าเด็กๆมีช็อตเด็ด
ใครลงวันนี้ใครลงวันนี้แจก1,000 บาท
ไป พาไปทุ่งแพ้โอ้พาไปเรื่องเลย ไปทายบอกว่าสอนเรื่อง เอา1,000เนี่ย ช่วยแต่จะเป็นไฟอีกเนาะ
ยัง
ว่ากันมาเอาขนมมันว่า มาเอาขนมชาติไหนเพิ่งกินยกเมื่อวานแล้วเพิ่งกินกินแล้วเพิ่งปากกูก็ได้ขนมมาอยู่
ทำยังไงนะ
นอนหายใจ คุณให้ขนมใช่ไหมตอนแรกยกมือไหว้ใช่ไหม
แล้วก็ทำปากจู
ใช่ไหมอันที่สามใช่ไหมพอรับขนมมาได้อย่างเงี้ย
ลูกบักตา ลูกบักตา ได้ป่ะนี่ ได้และบอก
ได้แล้ว
ยังก่อน
คนกินใจวาย
ได้ยังได้แล้ว
แต่มันจะรีบอีกรอบนึงประมาณ3-4 ทุ่มแต่มันก็สาวแล้ว ไม่สิไม่ให้หรอกจะต้องอีกแล้ว
ไม่มันอยู่แล้ว
เอาเลย ออกมาเลย
เอาก็เหลือ21คนเหมือน
ไล่สดก็เหลือ21คนแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้น
ชอบเป็นแบบนี้
กวนปะ
มือสวย
วันนี้ไลฟ์ในกลุ่มด้วยค่ะ
แม่20 คน
วันนี้ไลฟ์ในกลุ่มด้วยค่ะทุกคนเข้ากลุ่มเลยนะ
เขาบอกน้ำเพลินเธอจะเล่นหนีวะ
โมเมน
เอาเขาไม่ได้เปิดเพลงอย่างนี้หรอ
มันตั้งเป็น
ชอบเป็นแบบเนี้ย
เป็นประจำ
เพจเนี้ย
แชร์
ต้องแชร์ใหม่ ฝนเศร้าแล้วฝนเศร้าแล้ว
แม่
ฮะ
คนที่มาหาพันกว่าคนนะคะ
อ๋อไม่แล้วแต่อันนี้ หนูไม่กินไหมลูกกินมันลงมาใหม่ อย่าลุก
ของเธอขึ้นเท่าไหร่
5,100อยู่พันมา แสดงว่า iPhone อ่ะมันเห็นเป็น21
อันนี้ก็ดู 5,000
เออของซันเหรอ มัน5,000เมื่อกี้นี่แต่ว่าอันมันหลอกเข้าคุณหลอกดาว
ให้แม่ไม่ลองพูดมึง
โอ้แซ่ ไม่ค่อยกินนี่
จะบอกหวยให้หรือเปล่าเด้
ก็กินแต่ปลา
พ่อดูหน่อยแม่
นี่กันสิก็ได้นะ
เออเนาะ
มาแม่จังเหรอ
จำเขาจำคือจังเขาจำหนึ่งปลา
ไปเลยลูกมานี่มามาหานี่มา
ลองเปิด
ไปทางนี้นะลูก ไปเลย
จังเขาจำหนังปลาที่พระรถ
มาลองเปิดเพจดิ
พ่อหักในหลังข้างหลัง
โอ้ย
ไม่เป็นไรก็แต่ว่า5,000คนอยู่
อืม
แต่บาง ไปล้างมือก่อนค่ะซันพูดต่อ เยี่ยมโต้เจ๊ฝากเอาไปอัน
แม่หนูยังไปเอาดีถอกแม่เลย
ค่ะ
เป็นไรไม่รู้
อ่ะจุ่มเข้าไป
รอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับ
พี่แม่ค่ะพรุ่งนี้บอกตามเพลงของน้องไม้ด้วยนะคะ
อ๋อใช่ นี่ไงก้อยก็5,000นี่เด้อ
เออ มันแล้วแต่ เป็นนั้นแหละ
ฮะ เนี่ย
หาเรื่อง
เห็นปะ พอกดไปปุ๊บ
มันปิดกันแบบ
บอล
นั่นแหละแต่โทรศัพท์
ดูข้างนอกก็ได้ อ่ะพี่นุช
แม่หนูก็แล้วนางก็บุญแจกแท้
แต่บอก ดีใจเร็ว มึงลงมาพอเสียบ
ทำไมกำลังดัง
ยังไม่ดังหรอกค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพรุ่งนี้ปล่อยเพลงแล้วนะคะ
โอ้หน้าคอย พระเอกแกล้งบ่นี่ หันบ้านไหนขึ้นหนาหนูสิเต็มกล้อง ได้ซื้อแน่นอนค่ะ หน้าจอเรา21เอาทำไมคนดู25คนน่ะ
เพจไหนอาจจะไปแชร์
มันเด็ดแอร์
ของข่อยซะสองมันสั่นเพิ่นว่า มันแม่นอยู่ติพี่น้อง ลงใหม่แล้วขึ้นใหม่ไหม ขึ้นไลฟ์สดใหม่ไหม เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดใหม่เด้อ